ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงคมได้มีหนังสือแจ้งว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม <coughs> คุณมัลลิกา จิระพันธุ์วาณิชเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เพื่อประโยชน์ของการตอบกระทู้ถามนี้ผมอนุญาตให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมเพื่อ <coughs> ให้ข้อมูลด้วยนะครับคือหนึ่งคุณ จิโรจน์สกุลรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่ง การจราจรกระทรวงคมนาคมสองคุณอธิภูจิตรานุเคราะห์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคม และได้มีพี่น้องประชาชนขอเข้ารับฟัง สี่ท่านนะครับ หนึ่งคุณจตุพรชัยเนรมิตกุลสองคุณธนันบุรณพงศ์สามคุณสาริน พรหมฉิม ห้าคุณชรวิเชียรศิลป์ซึ่งผมอนุญาตให้ทั้งสี่ท่านเข้ารับฟังได้นะครับแต่กรุณา อย่าใช้เครื่องเสียงบันทึกภาพหรือถ่ายภาพในห้องนี้นะครับนะครับ ก็มีอีกสองท่านนะครับคุณมงคลคุณมงคลเรืองศรีและคุณ คุณสุเนศแซ่โกะนะครับนะครับ ขณะนี้ ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพร้อมแล้วที่จะตอบครับขอเชิญคุณ <coughs> ธัญธร ธนินวัฒนาธรถามได้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมธัญธร ธนินวัฒนาธรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตบางแคและภาษีเจริญจากพรรคประชาชนครับท่านประธานครับและท่านรัฐมนตรีนะครับก็กระทู้นี้เป็นกระทู้ที่ผมตั้งมาตั้งแต่เริ่มเป็นสสเลยครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่ด้วยลำดับคิวกระทู้เราค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับก็เพิ่งจะได้รับการบรรจุและก็ได้ถามในห้องในวันนี้นะครับซึ่งเป็นประเด็นความสนใจของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ด้วยนะครับ ก็ท่านประธานครับผมอาจจะขอใช้เวลาก่อนเข้าคำถามแรกที่ค่อนข้างมากหน่อยนะครับแต่จะพยายามรักษากรอบเวลาให้อยู่ตามเวลาที่ได้กำหนดไว้นะครับท่านประธาน ครับตัวโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ เอ็ม อาร์ ที Blue Line ครับเป็นหนึ่งในโครงการระบบขนส่งมวลชนที่สำคัญของกรุงเทพมหานครครับเปิดใช้บริการมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับเป็นการเชื่อมโยงการเดินทางในเมืองหลวงผ่านระบบรถไฟฟ้าใต้ดินก่อนที่จะยกระดับมาขึ้นมาบนดินนะครับโดยสายสีน้ำเงินนะครับก็มีการเชื่อมต่อพื้นที่สำคัญครับทั้งภายในเขตกรุงที่กรุงเทพแล้วก็พื้นที่รอบนอกครับช่วยลดปัญหาการจราจรที่หนาแน่นในเมืองไปได้ค่อนข้างมากครับประชาชนก็ใช้บริการมากขึ้นตามลำดับนะครับ โดยก่อนหน้านี้ครับก็ได้มีโครงการส่วนต่อขยายด้านใต้หลักสองพุทธมณฑลสายสี่ดังเช่นแสดงให้เห็นในรูปนะครับท่านประธาน ซึ่งโครงการนี้แต่เดิมเนี่ยมีแผนว่าจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีแผนยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนนะครับ เป็นโครงการยกระดับตามแนวเกาะกลางถนนเพชรเกษมครับ ต่อเนื่องจากเส้นทางที่ช่วงช่วงแรกนะครับที่ต่างระดับบางแคสถานีหลักสองมุ่งหน้าไปทางตัวทิศตะวันตกนะครับ ก็ผ่านมา สี่ สถานีครับจำนวนระยะทาง แปด กิโลเมตร ปัจจุบันก็ยังไม่พบความคืบหน้าของโครงการครับ ส่วนของโครงการส่วนต่อขยายนี้ครับก็จะมีการเพิ่มขึ้นจำนวน สี่ สถานีนะครับ ได้แก่สถานีพุทธมณฑลสายสองนะครับ สถานีทวีวัฒนา พุทธมณฑลสายสาม และพุทธมณฑลสายสี่ ที่แยกสาครเกษมนะครับ ทั้งนี้แนวเส้นทางเบื้องต้นนะครับตำแหน่งสถานีแล้วก็ มีการทำ อี ไอ เอ ครับได้ผ่านการพิจารณาดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วครับ ในบริเวณพื้นที่ภาษีเจริญบางแคและหนองแขมนะครับมีความหนาแน่นของประชากรที่ค่อนข้างสูงมากนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสายสีม่วงบางใหญ่หรือสายสีแดงศาลายาที่ได้รับอนุมัติกันให้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับการดำเนินการนี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกของพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครรวมถึงพื้นที่รอบนอกนะครับรวมไปถึงอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับที่อยู่เลยพุทธมณฑลสายสี่ออกไปอีกนะครับ โดยในแผนที่ทำ อี ไอ เอ นะครับบริเวณช่วงสถานีพุทธมณฑลสายสี่ครับท่านประธานก็จะมีตึกที่จอดรถ Park and Ride นะครับ ได้ออกแบบไว้หมดแล้วครับโดยบริเวณนั้นจะมีที่จอดรถทั้งขาเข้าและก็ขาออกนะครับสามารถจอดรถได้ประมาณ สองพัน คัน รวมถึงมีจุดเปลี่ยนถ่ายการเดินทางบริเวณนั้นด้วยนะครับ หากโครงการนี้เกิดขึ้นครับท่านประธานจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรบริเวณสถานีหลักสองได้ครับจากที่มีปัญหารถจอดแช่รับส่งมาเป็นบริเวณเป็นบริเวณกว้างนะครับแล้วก็เป็นเวลานานบริเวณดังกล่าวครับผมได้ร่วมกับสำนักงานเขตบางแคทำโครงการผ่านตลอดไม่จอดแช่นะครับเรากั้นรั้วตลอดทางครับแต่ด้วยลักษณะทางกายภาพครับตรงนั้นเนี่ยมีลักษณะพื้นที่ฟันหลอค่อนข้างเยอะมีซอยเยอะนะครับการกั้นมากแค่ไหนเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ยังมีพื้นที่ที่จะไปขึ้นรถเรียกรถในที่ห้ามขึ้นได้อยู่ดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับให้มีการบังคับจับปรับแต่ลักษณะพื้นที่ทางเข้าออก ก็เป็นลักษณะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี้ก็ไม่เพียงพอครับผมก็ตั้งกระทู้ถามในสภาเหมือนกันครับเอ่อเรียนปรึกษาไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเรื่องการเพิ่มอัตราบรรจุกำลังแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองมาเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็ไม่เพียงพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการประสานเรื่องบัสเลนกับสำนักงานจราจรขนส่งของกรุงเทพนะครับก็ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหานะครับสำนักงานจราจรเนี่ยก็ เขาก็บอกว่าในกรุงเทพเนี่ยก็มีหลายพื้นที่นะที่เราเห็นการแก้ปัญหาลักษณะนี้นะเช่นบริเวณแยกราชประสงค์และแยกปทุมวันนะครับไม่ว่าเราจะมีบัสเลนมีการกั้นมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีระเบียบวินัยในการใช้รถใช้ถนนก็มีรถจอดอยู่ดีพี่น้องประชาชนเนี่ยในพื้นที่ก็เลยมองว่าการขยายออกไปสี่สถานีเนี่ยอย่างน้อยจะช่วยกระจายคอขวดตรงนี้ครับให้ออกไปในบริเวณรอบนอกกรุงเทพมากขึ้นรถก็จะไม่กระจุกตัวอยู่ในบริเวณที่เป็นคอขวดครับ ในการติดตามโครงการนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนปี หกแปด ครับผมได้ติดตามวาระนี้ในคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณของสภาเราครับก็มีการเชิญรองผู้ว่ารฟมในขณะนั้นครับซึ่งท่านได้ตอบว่าณปัจจุบันตามแผนของคมนาคมยังไม่ได้ดำเนินการ ในช่วงหลักสองถึงพุทธมณฑลสายสี่นะครับน่าจะอีกหลายปีแล้วก็เข้าใจว่าต้องดูที่ความต้องการในการเดินทางเป็นหลักซึ่งท่านได้ให้ความเห็นว่าในขณะนั้นนะครับสายสีน้ำเงินช่วงข้างในยังคงมี capacity เหลืออยู่นี่ก็โขดข้อความมาเลยนะครับ ผมว่าถามต่อเนื่องในการบรรจุ เส้นทางนี้ในแผน เอ็ม แมป สอง ครับว่าจะพิจารณาก่อสร้างในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมาตามแผนไหมนะครับจากแผนเดิมที่ตอนในตอนนี้อาจจะต้องเริ่มเห็นขั้นตอนการสร้างแล้วครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางรางครับท่านก็ได้ชี้แจงเพิ่มว่ามันเป็นแผนที่ต้องมารีไวซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เหมือนกับที่เราคุยกันเรื่อง ยี่สิบ บาทนะที่ว่าเราจะพยายามใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพคล้ายๆกับการต่อส่วนต่อขยายที่มันยังอยู่นอกเมืองนะครับก็ต้องไปพิจารณาว่ามีความคุ้มค่าในการลงทุนและมีความเหมาะสมหรือไม่ครับตลอดจนข้อมูลที่มีการอ้างถึงว่ามีการสำรวจจำนวนผู้โดยสารนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยทำขึ้นช่วงโควิดครับท่านประธานก็พบว่าอาจจะมีปริมาณผู้โดยสารน้อยนะครับซึ่งก็อาจจะยังไม่สมเหตุสมผลในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งมีผู้ใช้งานมากขึ้นจำนวนมากสถานีหลักสองในชั่วโมงเร่งด่วนครับก็เต็มแน่นเต็มขบวนนะครับก็เลยขอเสนอให้ท่านได้สำรวจจำนวนผู้ใช้งานในปัจจุบันและเร่งให้มีการดำเนินการในกรณีนี้โดยเร็วนะครับด้วยเหตุนี้ครับท่านประธานผมจึงขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะครับในคำถามแรกซึ่งเป็นคำถามในภาพรวมก่อนนะครับถ้ากระทรวงคมนาคมมีนโยบายส่งเสริมการเดินทางเชื่อมต่อทางรางไปยังระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างไรนะครับขอทราบรายละเอียดครับ
ขอบคุณคุณธัญธรครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพมัลลิกา จิระพันธุ์วาณิชสมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับมอบหมายจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้เป็นผู้ตอบชี้แจงกระทู้ที่เจ็ดร้อยสิบเจ็ดของท่านสมาชิกธัญธร ธนินวัฒนาธรนะคะจากคำถามที่ท่านสมาชิกถามนะคะ จริงๆที่ท่านสมาชิกพูดมาทั้งหมดท่านรู้คำตอบหมดแล้วค่ะ ที่ท่านพูดเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นการยืนยันว่าทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้กำหนดทิศทางการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งนะคะโดยที่ว่าเราเนี่ยพยายามที่จะมุ่งเน้นนะคะหลายๆด้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองผู้ใช้บริการความทันสมัยแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะก็ประกอบด้วยเป้าหมายสามเป้าหมายนะคะได้แก่ การขนส่งที่มีประสิทธิภาพ การขนส่งที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามคือการขนส่งที่เข้าถึงอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมโดยที่จะนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีเข้ามาใช้ร่วมกับการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ทีนี้ สิ่งที่ท่านสมาชิกอยากทราบนะคะที่ว่าการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลน่ะ ที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะคะเราก็ทำได้หลายๆด้านอันนี้ก็ เรียนให้ท่านประธานนะคะได้ได้ได้ทราบได้รับทราบก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยคือเอ่อเรามีการขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะจากแผนแม่บทเนี่ย ที่ ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเรากำหนดไว้เดิมเนี่ยสิบสี่เส้นทางเป็นระยะทางที่ห้าร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรซึ่งปัจจุบันเนี้ยเปิดให้บริการแล้วสิบสามโครงการหรือสิบสามเส้นทางในระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดสี่ กิโลเมตร แล้วก็อยู่ในระหว่างก่อสร้างห้าโครงการระยะทาง แปดสิบสี่จุดสาม กิโลเมตร สองนะคะเป็นการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนรองซึ่งก็พยายามที่จะมีการเชื่อมต่อนะคะการเดินทางไปยังชุมชนหมู่บ้านแล้วก็สถานที่ต่างๆที่แบบ จะได้ประชาชนนั้นสามารถได้เข้าถึงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะคะซึ่งซึ่ง กระทรวงคมนาคมเนี่ยเราก็ได้มอบหมายให้สำนักงานนโยบายแล้วก็แผนการขนส่งและการจราจรกรมการขนส่งทางรางเนี่ยได้จัดทำแผนเพื่อที่จะไปพัฒนาระบบฟีดเดอร์เชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าต่างๆนะคะตามเนี่ยสไลด์ที่ที่ได้ขึ้นจอให้ดูนะคะ สาม มีการพัฒนาการเดินเส้นทางทางน้ำนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ไปเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นคือรถไฟฟ้านะคะแล้วก็รถเมล์แล้วก็ทางเรือด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ ประชาชนนั้นได้รับความสะดวกซึ่งมีทั้งแผนระยะสั้นแล้วก็แผนระยะยาวค่ะแผนระยะสั้นเนี่ยคือที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยจำนวนทั้งหมดสี่เส้นทางนะคะในคลองเปรมประชากรนะคะช่วงท่า เอส ซี จี ถึงท่า สวนสาธารณะปตท.แล้วก็คลองแสนแสบต่อขยายช่วงวัดศรีบุญเรืองนะคะถึงวัดบำเพ็ญใต้ แล้วก็คลองขุดมหาสวัสดิ์ไปที่คลองบางกอกน้อยช่วงประตูน้ำสิมพีถึงศิริราช และคลองลาดพร้าวนะคะช่วงสายไหมถึงพระโขนง ส่วนระยะยาวนะคะเราก็ในช่วงระวางแผนไว้ในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จำนวน สาม เส้นทางนะคะ ก็เป็นการ เอ่อ เส้นทางที่คลองเปรมประชากรเนี่ยไปถึงวัดรังสิต ในส่วนทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ส่วนต่อขยายช่วงปากเกร็ดก็ไปถึงอำเภอเมืองปทุมธานี คลองขุดมหาสวัสดิ์จากวัดชัยพฤกษ์มาลาถึงประตูน้ำมหาสวัสดิ์ ซึ่งตรงนี้ท่านประธานก็จะมองว่าเราพยายามนะคะที่จะออกขยับไปให้ประชาชนที่อยู่นอกเขตชุมชน เป็นเขตปริมณฑลเนี่ยได้รับความสะดวกมากขึ้น จริงๆแล้ว ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนที่เดินทางโดยทางเรือเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกปี แล้วก็ถือว่าสะดวกเพราะว่าถ้าเราเราเราวิ่งบนรถเนี่ยก็จะมีรถติด แต่ในทางน้ำเนี่ยคือเราไม่มีเรือติดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ช่วยประชาชนได้เยอะนะคะ ส่วนสี่ข้อสี่นะคะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานจากจุดเชื่อมต่อการเดินทาง อย่างเช่นสถานีรถไฟฟ้าหลักนะคะ ก็ให้มีความเชื่อมโยงไป ได้หลายๆจุด แล้วก็ครอบคลุมทุกกลุ่มนะของผู้ใช้ อย่างเช่นเรามีสกายวอล์กนะคะ มีทางเดินเชื่อมต่อที่มีหลังคาคลุมลานกิจกรรมต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ เราก็พยายามตอบสนองการใช้งานของ ผู้บริโภคหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ข้อห้านะคะเป็นการบูรณาการระบบตั๋ว โดยสารร่วมแล้วก็ค่าโดยสารร่วม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการ พิจารณาของวุฒิสภานะคะ เมื่อที่เมื่อที่กฎหมายพวกนี้พรบพวกนี้ออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าทั้งตั๋วโดยสารร่วมแล้วก็ค่าโดยสารร่วมเนี่ยเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน ในภาครวมได้ค่อนข้างที่จะมาก ซึ่งตรงนี้ก็เรียนท่านประธานนะคะว่าก็ใช้เวลาสักเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมครับ ต่อไปคุณธัญธรก็มีสิทธิ์จะถามได้อีกครั้งหนึ่งท่านมีเวลา สี่นาทีสิบแปด สิบแปดวินาทีครับขอให้รวบรวมคำถามภายในเวลาเพื่อถามรัฐมนตรีเชิญครับคุณธัญธรครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับก็ขอขอบคุณสำหรับคำตอบของท่านรัฐมนตรีนะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้เห็นแนวนโยบายของกระทรวงคมนาคมในภาพรวมของกรุงเทพมหานครนะครับส่วนคำถามที่สองของผมครับก็จะเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงมาในตัวกระทู้นี้นะครับก็เป็นคำถามที่ว่าในกรณีโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงสถานีหลักสองถึงพุทธมณฑลพุทธมณฑลสายสี่นะครับที่ยังไม่มีความคืบหน้าของโครงการนะครับว่าในปัจจุบันกระทรวงคมนาคมมีแนวทางดำเนินการให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรือไม่อย่างไรนะครับขอทราบรายละเอียดครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ คือประเด็นคำตอบของคำถามข้อที่สองนะคะ ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยโดยสนขเนี่ยค่ะก็ได้ดำเนินงานโครงการรถไฟสายสีน้ำเงินช่วงบางแคนะคะ พุทธมณฑลสายสี่มาอย่างต่อเนื่อง ถ้าดูจากสไลด์นะคะ ที่เราจะเริ่มจาก บางแคเอ้ยบางหว้านะคะบางบางบางหว้าไปถึงหลักสองเนี่ยคือเราทำแล้วนะคะส่วนที่ท่านสมาชิก อยากอยากจะทราบก็คือจากหลักสองไปถึงพุทธมณฑลสายสี่ซึ่งตรงนี้นะคะก็อยู่ในระหว่างการศึกษาและอย่างที่ท่านสมาชิก ได้ทราบเขาบอกว่าปริมาณ คนใช้เนี่ยไม่เยอะ ก็เลยทางสภาพัฒน์ก็เลยบอกว่า ยังเอาไปทำเส้นอื่นก่อนพูดง่ายๆนะคะคือเส้นนี้เอาไว้ที่หลังซึ่ง เรียนให้สบายใจนะคะว่า ไม่ ไม่ได้ละเลยเพียงแค่ ชะลอนะคะ การดำเนินโครงการไปก่อนท่านประธานคือสรุปเบ็ดเสร็จเนี่ยโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงบางแคไปที่พุทธมณฑลสายสี่ ถูกจัดลำดับการพัฒนานะคะให้อยู่ในกลุ่มเส้นทางที่มีศักยภาพ ซึ่งจะต้องพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งเมื่อ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะคืออาจจะต้องรอคนให้คนเยอะกว่านี้นะคะท่านสมาชิกก็จะได้มีคำตอบไปให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้ได้แต่ถามว่าเส้นทางที่ที่มีอยู่เดิมนะคะก็สามารถที่จะ ใช้ได้อย่างปกติแล้วนอกเหนือจากที่ในระหว่างที่เราจะรอนะคะว่าเราจะทำเส้นทางต่อไปเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมนะคะก็ก็มีแผนในระยะสั้นเป็นการรองรับก็คือเราเรามีรถเมล์นะคะที่ช่วยนะคะในการเข้าถึงรถไฟฟ้าเนี่ยสายสีน้ำเงินในตรงพื้นที่บางแคไปที่พุทธมณฑลนะคะเรามีรถโดยสารประจำทางนะที่ให้บริการอยู่เนี่ยคือสายที่เจ็ดกนะคะวงเล็บ สี่ขีดสี่แปด นะคะจาก อู่บรมราชชนนีไปที่พาหุรัตน์ แล้วก็สายที่แปดสิบสี่นะคะวงเล็บ สี่ขีดสี่หก วัดไร่ขิงไปที่ บี ที เอส กรุงธนบุรีแล้วก็สายที่แปดสิบสี่กไก่ บ้านเอื้ออาทรศาลายาไปวงเวียนใหญ่และก็สายที่เก้าสิบเอ็ดกนะคะหมู่บ้านเศรษฐกิจไปถึงสนามหลวงนะคะแล้วนอกจากของกระทรวงคมนาคมแล้วนะคะทางกรุงเทพมหานครนะเขาก็ยังให้บริการเดินรถโดยสารนะ บี เอ็ม เอ Feeder นะคะ เส้นทาง สำนักงานเขตทวีวัฒนาไปที่ เอ็ม อาร์ ที หลักสองโดยที่ให้บริการฟรีด้วยนะท่านประธานอันนี้ก็นำเรียนท่านสมาชิกนะคะเพราะว่าเราก็พยายามเติมนะคะในส่วนที่ขาดไปก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่า ของเราเนี่ยด้วยงบประมาณเราก็ทำขาดดุลมาตลอดท่านประธานเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะทำเส้นทางไหนอะไรเงี้ยเราก็มาลำดับความสำคัญแต่ถ้าจากที่ดูในสไลด์นะคะตอนนี้เส้นทางรถไฟของเรานะคะก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมไปเกินกว่าครึ่งท่านประธานส่วนต่างๆที่ทำไว้ก็ทำต่อต่อต่อเนื่องไปในในระยะเวลาในอนาคตขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ครับจบ กระทู้ถาม เยกเฉพาะที่เจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะครับขอบคุณ คุณธัญธรและท่านรัฐมนตรีช่วยครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีครับผมจะฝากอะไรนิดหน่อยได้ <laughs> ครับก็ท่านรัฐมนตรีอยู่ลพบุรีเนี่ยใช้รถยนต์ผ่านถนนมิตรภาพนี่บ่อยนะฮะ ถ้าเผื่อนะเป็นไปได้ช่วยเรียน <coughs> ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าไอ้มอเตอร์เวย์ <laughs> มอเตอร์เวย์ที่ไปโคราชนะฮะเรา เวลามี วันสำคัญนะเช่นปีใหม่ใช่ป่ะเราก็จะเปิดปากช่องไปโคราชได้แล้วแต่ที่มันติดจริงๆ แถวสระบุรีแถวอะไรนะซึ่งความจริง ไอ้ <coughs> การจราจรช่วงนั้นนะมอเตอร์เวย์เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่า ทำไปมากน้อยแค่ไหน ถ้าปีใหม่นะฮะ <laughs> ทันอยู่สี่เดือนเนี่ยนะฮะ ปีใหม่เนี่ยนะถ้าเปิดมอเตอร์เวย์นี้ได้นะฮะไปถึงปากช่องได้นะครับซึ่งเป็นเรื่องของกรมทางหลวงนะครับเพราะฉะนั้นได้นะจะเปิดเฉพาะ ช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์ก็ได้ก่อนนะครับไม่งั้นรถจะติดครับโอ้โหสงสารผู้ที่ใช้เส้นทางนี้นะครับที่จะไปส่วนใหญ่ไปอีสานแต่ไปบ้านท่านก็ใช้เส้นทางนี้แต่ก็จะใช้เส้นทางเอเชียนะไม่ใช่เส้นทางนะการนี้ฝากไว้นะฮะ เพราะทำนานจริงๆ มันเกิน เวลาไปแล้วแต่ว่าเนื่องจากเว้นคืนช้าก็ก็เลยต้องฝากท่านนะเพราะบางครั้งผมก็ใช้เส้นทางนี้ ในช่วงเทศกาลที่สำคัญนะครับครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ คุณธัญธรครับขอบคุณครับ